คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆ
พวกเราสองคนมาสนุกกับเด็กๆในรายการ
คิด
สนุกพี่บอลค่ะ
แท็บแท็บครับ
เอ๊ะแท็บแท็บคะวันนี้เราจะสนุกกับเด็กๆยังไงดีคะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลกันครับ
ดูใกล้ดูไกลดูภาพต่างๆในระยะที่แตกต่างกันแล้วทายให้ได้ว่าภาพปริศนาคือภาพอะไร แท็บแท็บจะใจดีให้เด็กๆลองเล่นก่อนไหมน้าวันนี้
ได้เลยครับแท็บแท็บเตรียมตัวอย่างมาให้เด็กๆเล่นแบบเร็วๆกันแล้ว
งั้นไปลองเล่นด้วยกันเลยค่ะลองดูดีๆนะเด็กๆแล้วทายว่าคืออะไร
และภาพปริศนาก็คือ ฟองน้ำนั่นเอง
เด็กๆดูกันแล้วทายกันได้ไหมคะว่าคือฟองน้ำ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยนะคะแท็บแท็บ
ใช่ครับพี่ฟ่อน
พวกเราจะให้ดูภาพทั้งหมดสี่ภาพแล้วค่อยตอบทั้งสี่ภาพเนี่ยเป็นภาพเดียวกันหมดเลยแต่คนละระยะนั่นเองแท็บแท็บพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
และเด็กๆทางบ้านพร้อมไหมคะ อยากเล่นเกมดูใกล้ดูไกลแล้วหรือยัง แล้วสมาชิกคิดสนุกล่ะคะพร้อมเล่นกันหรือยังเอ่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องยินดีค่ะเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขเก้าสองหนึ่งค่ะมาจากจังหวัดลำปางค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องดีจังนะคะ หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าแปดค่ะ มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อว่าสาธุครับ หมายเลขสมาชิกคิดสนุกหนึ่งแปดเจ็ดสี่ครับมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอลินค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขสี่สามสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเอริน สวัสดีค่ะสาธุ
สวัสดีครับยินดีสวัสดีครับดีจัง
เด็กๆมาแล้วแท็บแท็บพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เด็กๆคะเรามาเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยนะ ตั้งใจดูดีๆ เอ้าหนึ่ง
สองสามไปกันเลย
เอ๊ะสีเหลืองๆที่เด็กๆเห็นจะเป็นอะไรได้บ้างนะ
หิมะค่ะ
กระดาษค่ะ หรือสมุดค่ะ
อะไรครับ
สมุดค่ะ
จะเป็นสมุดหรือว่าม้าลาย
หิมะหรือว่ากระดาษ
นั่นน่ะสิเป็นอะไรคะแท็บแท็บ
อืมไม่บอก ต้องไปดูกันเองนะครับ
<laughs> งั้น ใช่เลยค่ะเด็กๆไปดูภาพที่สองด้วยกันเลยค่ะ
จากสีเหลืองตอนนี้มีสีม่วงเข้ามาแล้วเด็กๆมองเป็นอะไรกันบ้างครับ
เห็นเป็นอะไรกันบ้างคะเด็กๆ
เค้กค่ะ
สระว่ายน้ำค่ะ
เหมือนจะเป็นเก้าอี้ครับ
ต้นไม้ค่ะ
จะเป็นต้นไม้หรือว่าเก้าอี้
จะเป็นเค้กหรือว่าสระว่ายน้ำ
เอ๊ะจะใช่หรือเปล่านะ อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ แท็บแท็บยังมีภาพให้ดูอีกใช่ไหมคะแท็บแท็บ
ใช่แล้วครับ
ไปดูเลยค่ะ สีเหลืองสีม่วงที่เห็นมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วเด็กๆคิดถึงอะไรกันบ้างคะ
หม้อค่ะ
หม้อ
หม้อครับ
หม้อค่ะ
อืมจะเป็นหม้อหรือเปล่านะ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบตอบแท็บแท็บยังเหลืออีกภาพหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปดูด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆครับตอนนี้มีเส้นขึ้นมาอีกสองเส้นแล้วนะ
นั่นน่ะสิจะเป็นอะไรนะแท็บแท็บ
เด็กๆต้องตอบกันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะนี่เป็นภาพสุดท้ายแล้วเด็กๆสมาชิกคิดสนุกของพวกเราจะตอบว่ามันคือ
ปิ่นโต
ปิ่นโตค่ะ
และปิ่นโตเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
เย้
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าภาพแต่ละภาพมีความสัมพันธ์กันยังไงด้วยกันเลยค่ะ สีเหลืองที่เห็นก็คือชั้นของปิ่นโตนั่นเองค่ะ
และพอมองออกมาไกลหน่อย จะเห็นสีม่วงที่เป็นส่วนของฝาครับ
พอไกลขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเห็นรายละเอียดที่เป็นที่จับของส่วนฝาของปิ่นโตค่ะ
และพอมองไกลขึ้นมาก็จะเห็นเส้นสองเส้นที่เป็นหูจับของปิ่นโตนั่นเองครับ
ปิ่นโตก็คือคำตอบของภาพปริศนาในวันนี้เด็กๆทางบ้านตอบได้ถูกต้องเหมือนกับสมาชิกคิดสนุกไหมคะ
ครับ
ต้องขอบคุณแท็บๆมากเลยนะคะ ที่เอาภาพสนุกๆมาให้พวกเราได้เล่นด้วยกันค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับพี่ฟ่อน
วันหลังขอสนุกสนุกอีกได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวแท็บแท็บต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เด็กๆอย่าลืมฝึกสังเกตกันมากๆนะครับ ไว้คราวหลังเรามาเล่นเกมสนุกๆกันอีกนะ
ขอบคุณค่ะแท็บแท็บบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับพี่ฟ่อน
เด็กๆทุกๆคนค่ะ พวกเราก็เล่นเกมสนุกๆจากแท็บแท็บไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปได้เวลามา วาดรูปปิ่นโตกันต่อกับพี่ฟ่อนค่ะ พี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนวาดรูปปิ่นโตแบบง่ายๆ ตามพี่ฟ่อนมาเลย อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ด้วยนะคะ ดินสอกระดาษแล้วก็สีค่ะ นี่พี่ฟ่อนอยู่ที่โต๊ะที่มีอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาวาดรูปปิ่นโตด้วยกันเลยค่ะ ดินสอพร้อม แล้วก็เริ่มจากทรงกระบอกแบบนี้นะคะ ขอทรงกระบอกที่สอบเข้ามานิดนึงแบบนี้ เส้นจะเฉียงนิดนึงนะคะ สองเส้นเฉียงลงแบบนี้ แล้วลากเชื่อมด้วยเส้นโค้งนิดๆ ด้านบนก็ลากโค้งไปอีกทางหนึ่งแบบนี้ นี่ เราก็จะได้ทรงกระบอกคร่าวๆแล้วค่ะ แล้วก็ลากเส้นโค้งอีกแนวหนึ่งด้วย เป็นส่วนฝาของปิ่นโตของเรา นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เติมเส้นคู่ขนานกันค่ะ เป็นส่วนขอบของปิ่นโต ปิ่นโตที่พี่ฟ่อนจะวาดนะคะ จะมีสามชั้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งชั้นด้วยเส้นโค้งค่ะ แต่ละชั้นพี่ฟ่อนขอเป็นเส้นคู่นะคะ เป็นเส้นคู่ที่อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นี่ เราก็จะได้โครงของปิ่นโตแล้วค่ะ ขอที่จับฝานิดนึง เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นปิ่นโตก็ต้องมีที่หิ้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็ลากเส้น ให้อยู่ใกล้ๆกับตัวปิ่นโตเราเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลากมาด้านล่างด้วยค่ะ แล้วก็ลากย้อนกลับขึ้นไปอีกรอบ นี่นะ แล้วก็พยายามหยุดให้สองเส้นนี้เชื่อมกันได้ แล้วก็ลากเชื่อมด้วยเส้นโค้งๆนิดๆค่ะ แบบนี้ จากนั้นใส่ความหนาเลยค่ะ ฝั่งนี้ขอหนาหน่อย แล้วก็ พอมาตรงขอบก็บางลงค่ะ ทั้งสองข้างเลย แล้วพอมาที่ฐานก็บางบางเลยค่ะ นี่แค่นี้เราก็จะได้ปิ่นโตแบบวาดง่ายๆแล้วค่ะ เติมหน้าตาให้ปิ่นโตของเราเพื่อความน่ารัก ใครจะเติมหน้าในทุกๆชั้นของปิ่นโตก็ได้นะคะ พี่ฟอนจะเติมแค่ชั้นเดียวคือชั้นที่อยู่ตรงกลางค่ะ วาดรูปเสร็จแล้วทีนี้ก็มาตัดเส้นและระบายสีได้เลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ปิ่นโตของพี่ฟอน นี่วาดง่ายมากๆเลยค่ะ ไหนขอดูผลงานของสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ โอ้โห ผลงานของสมาชิกคิดสนุก เอริน ดีจัง ยินดี และสาธุ ผลงานของทุกๆคน น่ารักและสดใสมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ วาดปิ่นโตง่ายนิดเดียว ขอบคุณที่มาวาดรูปกับพี่ฟอนนะคะ วันหลังมาวาดรูปมาเล่นเกมด้วยกันใหม่นะสมาชิกคิดสนุก บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
ย
เด็กๆทางบ้านขาพวกเราก็เล่นเกมไปแล้ว และพวกเราก็วาดรูปกันไปแล้ว ต่อไปนะคะ พี่ฟอนจะชวนให้เด็กๆทุกๆคนไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันค่ะ เรามาดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งของพี่ฟอนใครกันนะที่จะมาเป็นตัวแทนเล่นเกมสนุกๆในวันนี้
เกม เอ๊ะ ตัวอะไรนะ เด็กๆจะมีเวลา หกสิบ วินาทีในการบอกเงาสัตว์ที่เห็น ไม่ใช่บอกตัวอักษรนะเด็กๆ ย้ำอีกครั้ง บอกเงาที่เห็น ไม่ใช่อ่านตัวอักษร เมื่อเด็กๆบอกเงาถูกต้อง จะได้รับหนึ่งดาว และสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมในวันนี้ก็คือ สมาชิกคิดสนุกทับทิม หมายเลข สองเก้าเจ็ด เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ก็เล่นเกมไปพร้อมๆกันนะคะ
งู ข้าม ช้าง ม้า ยีราฟ อูฐ หมู เสือ ข้าม กระรอก กวาง สิงโต หอยทาก นก ยีราฟ ม้า
วันนี้สมาชิกคิดสนุกทับทิม เล่นเกมทำสถิติไปได้ทั้งหมด สิบสี่ ดาว ปรบมือให้เลยค่ะ สมาชิกคิดสนุกวันนี้เก่งไม่ถูกพี่ฟ้อนแกล้งเลยค่ะ
และถ้าเด็กๆทางบ้านคนไหนนะคะ อยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุก อยากมาเป็นสมาชิกประจำวันเล่นเกม เอ๊ะ ตัวอะไรนะ เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกทุกๆคน เราสนุกกับเด็กๆอยู่นะคะ และตอนนี้นะคะเด็กๆก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ และแน่นอนว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ที่นี่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข สี่ ค่ะ วันนี้พี่ฟ้อนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ มาสนุกกันใหม่นะ